อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงกันดีกว่านะก็เดี๋ยวเปิดมาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับนะก็ผมพยายามหลักๆแล้วผมพยายามเอานักเตะที่มันมี action เออมันมีการ์ด dynamic มีการ์ด action เอามาลงเป็นตัวจริงก่อน แล้วที่เหลือค่อยปรับเปลี่ยนกันตามหน้างานนะครับนะมาเริ่มที่ สอง คนแรกครับวาลเวกฮอตก็เป็นกองหน้าตัวใหญ่มากๆนะซึ่ง patch นี้เนี่ยลูกมงเนี่ยโดน nerf เปิดมงโดน nerf เพราะว่าถ้าเกิดจะไปเปิดมงแข่ง take แข่งกับกองหลังนะโอกาสชนะยากมากๆใน patch นี้แต่ว่ายังพอทำได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเป็นสายเปิดจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเปิด volley หรือว่ารอตัววิ่งสอดเข้ามาแล้วเปิดไปปุ๊บยิงเลยไม่ต้องปะทะกับใครแบบนั้นถึงจะดี ดังนั้นเนี่ยวาเวกฮอตอาจจะเล่นยากมากๆใน patch นี้นะครับนะแล้วก็เป็นตัวที่เล่นยากตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วเนาะแต่ว่าปีนี้เนี่ยพลังเพิ่มมาค่อนข้างดี ต่อมาเลนจินแดตัวนี้เนี่ยไม่เคยเล่นเป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นตัวที่ดูมี potential เลยนะรูปร่างดีความเร็วดียิงไกลได้นะครับแล้วก็ส่งบอลไกลเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะอาจจะเอามาเล่นเป็นตัวสอดตัวนี้ก็จะเป็นแบบตัวคล้ายด็อกบาร์เอาไว้พักบอลพิงบอลแล้วก็ตัวนี้ก็อยากให้มันเล่นเหมือนแลมพาร์ดไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับต่อมาปีกซ้ายปีกขวานะชาบีซิมงกับทางด้านของโคดี้กักโปใครได้ดูฮอลแลนด์นะจะรู้เลยว่าคนที่มันมีอายุเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงอย่างกักโปเนี่ยคือเล่นได้นิ่งและเล่นได้เนียบมากนะเกมที่ฮอลแลนด์ชนะเอ่อโรมาเนียไป สามหนึ่ง หรือ สามศูนย์ เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่ากักโปเล่นดีมากนะครับแล้วก็ทางด้านของชาบีซิมงเนี่ยก็ จังหวะตัดสินใจอะไรไม่ดีเลยไม่รู้ว่าในเกมจะส่งผลกระทบหรือเปล่านะคงไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยกักโปเนี่ยผมว่าผมเล็งไว้ให้เขาเป็นกองหน้าเลยนะครับถ้าเวคฮอร์มันเล่นยากส่วนชาบีซิมงเดี๋ยวดูก่อนว่าน้องมันจะไปจบที่ตำแหน่งไหนจะเป็นกลางรุกหรือว่าจะเป็นตัวริมเส้นนะครับแล้วก็คู่มิดฟิลด์เป็นดาริบินกับทางด้านของเวลแมนก็สองคนนี้ช้าทั้งคู่แต่ว่ารูปร่างเนี่ยไม่ได้เล็กจนเกินไปไม่รู้ว่าดาริบินเนี่ยจะได้อยู่นานหรือเปล่าเพราะไม่งั้นเนี่ยผมจะถอยทางด้านของ เลนเจนแดลงมาแล้วก็ดาริบินออกนะถ้าเกิดมันช้าเกินไปแล้วก็พลังแฝงอะไรก็ไม่ค่อยดีด้วยชีวิตจริงก็ไม่ได้เล่นมั้งนะครับแล้วก็คู่กองหลังสเตฟานเดฟายกับเวอร์จิลฟันไดก็ คือเดฟายมันช้าไปหน่อยวะ เสียดายมากๆเลยคือเกมฟีฟ่าไม่รู้มันเป็นอะไรยิ่งนักเตะแก่ชอบทำมาช้าใครแบบว่าไม่ไม่รู้หรอกนะว่าชีวิตจริงเขาจะช้าหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดมึงแก่มึงช้านะครับ <laughs> เดฟายนี่ก็คือน่าจะเล่นยากเดี๋ยวอาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนกันแหละแต่ว่าโดยอิงจาก เอ ไอ เดิมนะเป็นตัวที่ เอ ไอ ดีไม่แพ้ฟันไดเลยครับแล้วก็ต่อมาปีกแบ็กซ้ายแบ็กขวานาธานขาไก่กับทางด้านของเดอร์เซลดุมฟี่นะก็นาธานอาเก้เนี่ยสุดท้ายแล้วผมว่าควรอยากจับมาเล่นเซนเตอร์มากกว่าเพราะว่ามันน่าจะช่วยแบ่งเบางาน ให้ฟันไดได้ดีนะครับนะเออแล้วก็เล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาถนัดเท้าขวาเท้าเอ้ยเซนเตอร์ฝั่งซ้ายถนัดเท้าซ้ายน่าจะดีนะครับส่วนดุมฟี่นี่จริงๆก็ adapt เอามาเล่นเซนเตอร์ได้ถ้าเกิดใครแบบไม่อยากเล่นฟันไดอะไรอย่างเงี้ยอืมถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับมาเล่นแบ็คเนี่ยข้อเสียเลยคือจังหวะเติมเกมผมว่าน่าจะเลี้ยงบอลตะลุยอะไรเงี้ยไม่มันเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ว่าตัวใหญ่มากร้อยแปดสิบแปดแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเวอร์เบอร์เกนตัวนี้ไม่รู้จักแต่ว่าสูงอยู่นะสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เลยถือว่า น่าจะดูดีอ๋ออ๋อคนนี้เล่นให้กับไบรตันเหรอไม่รู้เลยเนี่ยไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าโกสูงเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะดีเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นในตุเอ่อตุรกีเล่นกูน็อกก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็สำรองดอนเยลมาเล่นตัวนี้ยิงไปสองประตู stat น่าจะเพิ่มแน่นอนนะครับนะเออแล้วก็ตัวนี้ไวเฟอร์ ไวเฟอร์ก็คือไวมากตอนแรกเนี่ยมันเป็นตัวจริงนะแต่ผมมองว่ามันไม่มีการ์ด dynamic ผมก็เลยเอามาเล่นเป็นเออเอามานั่งสำรองก่อนนะครับเออแล้วก็ต่อมานี่ฮาร์ดแมนโอ้ชื่อเท่ดีว่ะฮาร์ดแมนเนี่ยตัวเนี้ยผมว่าจะเอาไปเล่นแบ็คนะครับเล่นแบ็คแล้วก็สลับอาเกเดี๋ยวรอดูก่อนว่า best eleven จะเป็นยังไงแล้วก็อีกตัวหนึ่งกีตัวด้าตัวนี้ที่เป็นดาวรุ่งนะครับอืมก็รูปร่างดีแต่ว่า เอ ไอ ก็คือดาวรุ่งอยู่แหละยังไม่ได้แบบตึงมากเพราะว่าเคยเล่นในปี Next Gen อะไรพวกนี้เนาะปี Next Gen ปี Spotlight พวกนี้ยังไม่ค่อยดีแล้วก็ยานซิลิเซนตัวนี้เนี่ย patch นี้ผมลองเล่นแล้วตัว บี ดับเบิลยู ซี บวกแปดเหนียวมากเดี๋ยวเรามาลองดูว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนะส่วนระบบแผนการเล่นก็มาเป็นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะเออก็เล่นแบบว่ามีกองหน้าตัวใหญ่แผนนี้ชอบกองหน้าตัวใหญ่นะครับนะเออแล้วก็สำหรับ boost ของทีมชาติฮอลแลนด์ก็จะบวกเรื่องของการเข้าปะทะบวกสองยิงไกลบวกหนึ่งแต่ว่าในส่วน feature เนี่ยบวกในเรื่องของความแข็งแกร่งเข้าปะทะคล่องตัวคุมบอลก็หลักๆแล้วจะไปเหมาะกับแดนกลางที่สุดแดนกลางจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดโดยเฉพาะคู่เอ่อเนี่ย double pivot คู่นี้อืมจะดีมากๆนะครับนะอ่ะโอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มๆก็มาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับผม let's go
โป้
เอาหลุดเฉย
เขาสามารถยิงประตู
แกไม่รอดนะ
โอกาสมาถึงแล้ว
สวย ชาวีซิมง
ประตูได้
นี่อะไรวะนะพนมมือเฉย ปึ๊บ
ในระยะนั้น ยิงประตูได้ พาบอลบุกขึ้นหน้า โอกาสมาถึงแล้วเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งเท่ากัน
เฮ้ย
ลูกนี้ได้ยิง
สบายสบาย
นี่คือประตูตีเสมอ
เปลี่ยนตัวที่เขาไม่ค่อยเล่นกันก็หลายตัวนะเก่งๆหลายตัวเลย
ความ สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ จากบอลเข้าตาข่าย
ไม่รู้ว่าคู่แข่งเรียกปะทะโหดหรือเหี้ยอะไรแต่ว่าบอลหลุดตีนตลอด เวลาโดนเบียดเนี่ย
เป็นการเล่นที่ดีมากต่อบอลได้ดี
เฮ้ย นี่แหละตัวความหวังไรเดอร์ อาราบาไหวครับ
ถือว่าสำรอง
อยากเล่นได้เลยครับ นาราทิพย์
ที่ทางดีใจสู้
คลิปผมคิวที่ไหลต่อเกมหน้าครับแมมมอส
มาประสบการณ์ ขึ้นมาครับช่วงเวลานี้ไม่ธรรมดา
เกว่าอาเก้หยุดวิ่ง What พองี้หรือเปล่า แทง killer pass มันเลยโกงนะ
โอกาสมาถึงแล้ว
เฮ้ย เวอร์ กักโปคือเล่นไม่ได้ เดี๋ยวรอไปเล่นหน้าดู แล้วก็เดี๋ยวรอสองทุ่มด้วย เผื่อได้
การวางเรา
สวยดราม่าไปหน่อย
ต้องโทษนะครับเขา
เวอร์จิลแบกหลังหักเลยไอ้เหี้ย
พลาดแล้ว
เรียบร้อย
เก็บไม่ได้เทคเข้าบอก ฮอ
ไป มาเล่นเห็นกักโปเปล่า
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป ได้โอกาส
ลูกแรกของกักโปมาแล้ว
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ฟังพี่บ่นมาเหมือนกัน <laughs> บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ โอเค พี่โดยิงดิ ติดศพพี่โดอ่ะ ไป ปึ๊บ
เหลือเวลาเหลืออีกสองนาที
สวยมากเวคฮอต เวคฮอตเออประเดิมลูกแรกให้ตัวเองได้แล้วไอ้เหี้ย ดีใจท่าเสือป่าด้วย ว้า คุณมง เอา ปล่อยลอดด่างทำไมล่ะจ๊ะ
เฉียบขาด
งานไม่หาหาแต่เรื่อง คุณเด้
ว่า
โอ้เกือบเอ้ย เอ ไอ งง สีมงไป
เขาผ่านไปแล้ว ได้เฉียบขาด
เออมา อยู่ในสีมง <laughs> หรือ สวยมาก
พวกเขาที่
สิมงเหมาสองวะ
โก้ โอกาสมาถึง
สวย โคดี้กักโป
ทีมผมเข้า
ทำอะไรอ่ะ
ที่เล่น
กี่โมงไป
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป
เห็นเสียงก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
ได้โอกาส
เบรกฮอตต้องถึงเออสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดทำงาน นักเตะที่สูงที่สุดในสนาม มีอะไรเอามาโชว์อีกเอามาเอามา มีอะไรมาโชว์เอามาโชว์มา
โก้
กูมีเวกฮอตเวกฮอตกูมีเวกฮอต มีอะไรมาโชว์มาโชว์
พวกเขาจริงๆครับ ตามหลังสอง
มึงเบิ้ลให้ใครเพื่อนไอไวเฟอร์ไอสัตว์
ลูกาคู
มึง spy เหรอ
มาเล่น โอกาสมาถึงแล้ว
สวยจัดกักโป ลูกมั่วพี่มาเต็ม โอเค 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 ไปได้ หลอกมาหนึ่งที
เข้าไปเล่นเอง โยนบอลมา ได้โอกาสแล้ว
ดวงดีสุดๆ
มีประตูได้
เป็นคนมืออาชีพที่ปากแซบเฉยๆเขาไม่ได้มีเจตนาหรอก
มีโอกาสเปิดบอล ได้ครอสแล้ว โอ้โห
สวยมาก
นี้ มีประตูที่ยอด
ไม่ไหววะ ไอ้ไวเฟอร์มันพาบอลไปไม่ค่อยได้
ครอส
สวยครับ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก ยิงได้เฉียบขาด
โอ้โห สะดุ้งเฮือก
ยิงออกไปได้
คนโดนเวคฮอสยิงเนี่ย คือมึงต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ เหมือนแบบเขาใส่ใจ เหมือนไอคอน เอ่อ เอ ไอ เป็นน้องๆไอคอนนะครับ
โอ้
พวกที่ เอ ไอ ดีๆ นะ
เขาผ่านไปแล้ว ลูกนี้ได้ยิง
ปั่นคมมากเวคฮอส
ประตูได้
พวกที่ เอ ไอ ดี ๆ อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ พวกที่เป็นปีพิเศษอ่ะ จะ เอ ไอ ดีหมดเลย ตระกูล ที วาย ตระกูล Team of the Season ตระกูลฮีโร่ ตระกูลไอคอน
เวคครอส เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
อย่าบอกนะ
ได้โอกาสแล้ว
แฮตทริกเฉยอะไรนะวาเวคฮอต
ประตูที่ยอดเยี่ยม
โกงแล้ว ผมมีเวอร์จิล เดินเดอร์ไป ไรเดอร์ ไรเดอร์
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
<laughs> สบายสบาย ถ้าผมเปลี่ยนเนมาเสริมหลังใหม่ พี่ว่าดี พี่ว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลย ใจผมอะไรวะ
เต้น
เฮ้ย มันเตะอัดกู
เป็นการยิงได้เฉียบขาด
เออ แม่นยำ หลังเปลี่ยนเป็นตัวอะไรดี คือมันมีสองช้อยก็คือ แมนยังไง อันแมนไปเอง
แจ็คเข้าไปเล่นเอง มาเล่น
สวยงาม หม่งชง ตะดงดงดง มาแบ๊วเอ้ย อ่ะโอเคครับเป็นไงบ้างสำหรับฟูอัศวินสีส้มนะ ทีมชาติฮอลแลนด์ในคลาสยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องบอกว่ามันเป็น คลาสที่ไม่ได้เอาไว้ให้เราเล่นบวกห้านี่พูดตรงๆ เพราะว่าหลายๆตัวมันรอ stat up เอ่ย รอเป็นบวกที่เยอะกว่านี้เอ่ย อันนี้ขนาดเป็นบวกห้าแล้วนะ หลายๆตัวยังไม่ได้ดีเลย อ่ะมาเริ่มที่คู่หน้า ตอนหลังผมเปลี่ยนแผนมาเป็นแบบนี้นะ เอ่อ อันนี้แนะนำต่อบอลเร็วไม่ work ใน patch นี้ สำหรับผม สำหรับผมรู้สึกว่าต่อบอลเร็วไม่ค่อย work เพราะว่านักเตะมันโหลดเยอะไป มันวิ่งขึ้นเยอะไป แล้วก็แดนกลางเนี่ยมันไม่มีใครให้เชื่อมบอลเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่นักเตะด้วยในในชุดฮอลแลนด์เนาะ เออ อ่ะ มาเริ่มที่คู่แรก กักโปกับเวกฮอต กักโปผมรู้สึกว่ามันช้ามากเลย เออ first touch ไม่พุ่งตอนเอาไปยืนริมเส้นเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเล่นยากมากเอาไปทำแบบซิมมองมาเล่นไม่ได้เลยไม่ได้มีความใกล้เคียงกันเลยทั้งที่สตรง stat เนี่ยดูดีถึงแม้ว่ารูปร่างมันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเรานึกถึง feel อองลีอองลีก็ยังดูเร็วกว่านี้เพราะว่าอองลีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกักโปสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เอ้ยสูงสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เออรูปร่างผอมทรงคล้ายๆกันเลยแต่ว่าความเร็วในทางตรงเนี่ยค่อนข้างถือว่าแย่เลยทีเดียวแล้วก็จังหวะหักซ้ายหักขวาเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ถ้าไม่ได้ control sprint หรือว่าถ้าไม่ได้แบบเลี้ยงบอลบนน้ำเนี่ยค่อนข้างแย่เลยแล้วก็การยิงจากนอกกรอบก็ยิงพอได้ลุ้นแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันแต่งตัวช้าแต่งตัวนานด้วยความที่ว่ามันลุ่มล่ามเนาะก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าได้ยิงเนี่ยพอได้ลุ้นอยู่นะสำหรับกักโปส่วนทางด้านของวาเวกฮอตเล่นยากมากด้วยความที่ว่ามันน่ะตัวใหญ่แต่ว่ามันน่ะเสือกสมดุลไม่ดีครับเวลาโดนชนปุ๊บคือแบบโซซัดโซเซแบบสมมุติว่าแบบผมอันนี้คือเวกฮอตเนี่ยอันนี้คือคู่แข่งคู่แข่งแค่แบบเนี่ยแตะโอ้ย อ๋อจานอะไรเงี้ยอารมณ์แม่งเป็นประมาณนั้นไอ้เหี้ยเวกฮอตอ่ะคือแบบเล่นต่อแทบไม่ได้เลยนะแล้วก็เรื่องของการยิงในกรอบเขตโทษเนี่ยก็ไม่ได้เฉียบขาดเฉียบคมอะไรสักเท่าไหร่เลยจังหวะจะโลได้หรือจะอะไรเงี้ยค่อนข้างแย่เลยทีเดียวเออแล้วก็เป็นตัวที่สูงแต่ว่ากระโดด ไม่ค่อยได้มันสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดอะแต่ว่ามันชิงหม่งหรือว่ากระโดดจ้ำอะไรเงี้ยไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็การยืนตำแหน่งไม่ดีนะครับอืมเป็นกองหน้าที่แบบไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเออถึงแม้ว่าอนาคตจะแบบใครจะได้บวกแปดเนี่ยอาจจะมาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ work เท่าไหร่นะสำหรับเวกฮอร์สเล่นยากมาก แล้วก็ตัดมาที่ชาบีซิมงกับดอนเยลมาเล่นก็เอาที่ซิมงก่อนน้องเป็นเหมือนเวกฮอร์สแต่ว่าอันนี้เข้าใจได้ด้วยความที่ว่าน้องมันตัวเล็กผอมบางอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของการยิงน้องมันยังไม่ตึงเท่าไหร่นะเออผมว่าถ้า stat มัน boost มาเป็นแบบบวกแปดการยิงอาจจะเสถียรมากขึ้นอันนี้มันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่การยิงในกรอบนอกกรอบแล้วก็เป็นคนที่ weak foot สามเนี่ยผมถือว่าโอเคนะเออแต่ว่าต้องแต่งตัวดีๆก่อนถ้าจะยิงด้วยเท้าข้างที่ไม่ถนัดแต่มีพลังแฝงก็ทำให้มันดูดีขึ้นแต่ว่าจริงๆผมว่าควร stat เยอะกว่านี้นั่นแหละไม่งั้นมันมีพลังแฝงไปก็เท่านั้นแหละ เออเพราะว่าเพราะว่าค่ายิงมันมันแค่นี้เองไงมันไม่ได้แบบยิงดีอะไรมากมายเนาะหรือว่าถ้าจะยิงต้องใส่โค้ชช่วยนะครับส่วนดอนเยลมาเล่นก็ทรงคล้ายๆเดิม เออก็ยิงแต่ว่าข้อเสียเลยคือข้อจบสกอร์เนี่ยมันหลุมไปหน่อยไอตัวนี้ก็เหมือนกันที่แบบที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงต้องเป็นทีมบวกแปดเพราะว่าอย่างนี้เลยครับ stat แบบสมัยเนี้ยมันถึงน่าเล่น เออ stat มันต้องเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าพอมันเป็นแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยมันจะไปยิงใครเขาได้จะยิงแบบเหลี่ยมยากๆอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ว่าเลี้ยงเร็วคล่องไปสองคนนี้เลี้ยงบอลบนน้ำดีอยู่แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งคนที่เลี้ยงบอลบนน้ำดีๆเนี่ยผมว่าชาบีซิมงเลี้ยงบอลบนน้ำดีแต่ว่าดอนเยลมาเล่นมันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันเลี้ยงบอลบนน้ำอ่ะมันไม่ค่อยเวลาเข้าสู่โหมดเลี้ยงบอลบนน้ำเนาะมันจะไม่ค่อยแบบเวลาโดนเบียดแล้วมันจะไม่ค่อยมีปัญหา เออมันจะแบบยังกดบังบอลแล้วก็เล่นต่อได้นะชาบิซิมงนี่แบบโอ้ยหนูกลัวหนูเจ็บอะไรเงี้ยคนที่เลี้ยงบอลบนน้ำดีนะก็คือสองคนนี้ที่แบบเลี้ยงบอลบนน้ำแล้วโดนปะทะได้ก็คือกักโปกับมาเล่นที่เหลือเนี่ยไอ้สองคนนี้เลี้ยงบอลบนน้ำปะทะไม่ได้เลยแย่มากนะครับแล้วก็ไลเดอร์น่าจะเป็นตัวเดียวแหละที่ยิงนอกกรอบดีที่สุดในเกมเอ่อในทีมตอนนี้แหละนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าทีมมันตำแหน่งอื่นน่ะตอนแรกผมเอาไปเล่นกลางรุกคือมันเล่นไม่ค่อย work เพราะว่ามันความคล่องตัวมันต่ำมันไม่ได้เหมาะกับการเอาไปเล่นกลางรุกขนาดนั้นเนาะเออด้วยด้วย skill การเลี้ยงบอลมันอะแต่ว่าพอมายืนเป็น ซี ดี เอ็ม อะไรเงี้ยจังหวะนานๆเติมไปที่ยิงหรือว่าการช่วยเกมรับอะ เอ ไอ มันก็ยังดีมันเอามาเล่นได้เนาะผมว่ามันก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งถ้าเกิดใครทำชุดปัจจุบันผมว่าบังคับว่าต้องมีแล้วกันนะสำหรับใครทำเนเธอร์แลนด์อยากได้ feature ตัวต้องมีเออเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วในแผงกองกลางแล้วก็วาฟเฟอร์ ตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สูงแต่ว่าช้ามากจังหวะพลิกตัวหรือว่าจังหวะ speed ช้าออกบอลก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่นะครับเป็นตัวที่มีไว้งั้นแหละมีเอาไว้เล่นเพราะว่ามันไม่มีใครดีกว่านี้แล้วแล้วก็นาธานอาเก้กับเวอร์จิลฟันไดฟันไดก็คือฟันไดแต่ว่าฟันไดปีนี้ดีตรงที่ว่า acceleration กับเอ่อ speed sprint น่ะมันใกล้ๆกันมันไม่ได้หนีกันมากคือถ้าเกิดใครแบบมีฟันไดบวกแปดสมมุติเนาะเนี่ยจะเห็นว่า speed ต้นความเร็วมันหนึ่งร้อยสามสิบทั้งคู่นะมันเลยทำให้จังหวะออกตัวมันดีมากๆมันจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือมันคือฟันไดอาจจะต้องแย่งชิงกันนิดนึงถ้าเกิดใครอยากจะได้เนาะเออแต่ว่าถ้าเกิดราคาบวกห้าตอนนี้สงวนอยู่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายผมว่ามันเป็นฟันไดที่น่าเล่นมากๆ เจ็ดหมื่น ถ้าเกิดใครทำ full Euro เนาะเอาไปยืนคู่ลูดิเกอร์แจ่มมากนะครับส่วนนาธานอาเก้ผมว่าเอาไปเล่นแบ็คไม่ได้ เอ ไอ มันคือแบบรั่วจัดเลยเวลาเอาไปเล่นแบ็คแต่ว่าเล่นเซนเตอร์เนี่ยถามว่าโอเคไหมก็โอเคเอ่อใน full แมนซิตี้เนาะเออถ้าเกิดใครจะไปลงอ่ะคือยังเป็นรองรูเบนดีอาร์ตอีกหลายขุมเลยก็ผมว่ากวาดิโอยังดีกว่าเออผมว่ายอสโกกวาดิโอยังดีกว่าอาเก้แล้วก็แบ็คซ้ายแบ็คขวาฮาร์ดแมนเนี่ยผมว่าแม่งโคตรเก่งเลยดีมากมันอยู่ทีมอะไรเนี่ยอยู่เฟนิยูนะอนาคตอยากให้ย้ายมาทีมดังๆมากเลยมันเก่งมากยังเป็นดาวรุ่งอยู่ด้วยเออเก่งมากในเกมเก่งมากนะเกมรับดีเกมรุกได้แล้วก็เล่นลูกนิ่งได้ด้วยนะครับส่วนดุมฟี่เนี่ยผมว่ามันมีปัญหาเรื่องมันใหญ่แต่ว่า เอ ไอ เรื่องของการแบบบังบอลหรือว่าจังหวะแบบชิงเหลี่ยมมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะเออมันเน้นแบบชนแน่นมีความเร็วมีรูปร่างดีประมาณนั้นมากกว่าเออแต่ว่า เอ ไอ ก็แบบยังไม่ได้ตึงมากแล้วก็ผู้รักษาประตูยานซิเลเซนโคตรเหนียวแต่ว่าด้วยความที่ว่า stat base มันต่ำลูกยากๆหลายๆลูกเนี่ยมันก็ช่วยได้นะแต่ว่าบางลูกถ้ามันแรงไปมุมไปถ้าเราไม่ขยับโกช่วยก็ไม่ไหวเนาะเออดังนั้น เอ่อผมขอเหมารวมแบบนี้เลยแล้วกันยานซีริเซน rank up นะครับจาก patch ที่แล้วเก่งขึ้นค่อนข้างเยอะแต่ว่าอาจจะต้องไปใช้ปีที่ stat มันเยอะๆหน่อยเนี่ยผมว่าประมาณบวกแปด stat ประมาณนี้แจ่มเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเล่นตัว บี ดับเบิลยู ซี บวกแปดในฟูบาซ่าโคตรเหนียวเหนียวกว่าปีนี้อีกเพราะว่า stat เอ่อ base มันเยอะนะครับถ้าปีนี้ stat ตามมาเนี่ยผมว่ายังไงก็โคตรโหดนะครับน่าไปเล่นมากๆเนาะอืมต่อมาตัวสำรองอ่ะคู่กองกลางก่อนหน้านี้แล้วกัน เวอร์แมนกับทางด้านของ เอ่อเดลิบินก็ เอ ไอ เดลิบินน่ะมันยังดีอยู่แต่ว่า stat แม่งต่ำเกินนะครับทำให้เล่นไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ นะถ้าเกิดจะใช้ก็เหมือนเดิมบวกแปดจ้าบวกแปดเท่านั้นนะครับนะสำหรับคลาสนี้หลายๆตัวเลยส่วนเวอร์แมนเนี่ยผมว่าไปใช้ปี TOTS ดีกว่า นะไหนๆปี TOTS ก็มาแล้วปีนี้ก็ไม่ต้องเล่นนะครับแล้วก็สเตฟานเดฟายก็เหมือนกันนะไปใช้ปีเก่าๆของมันดีกว่า อาจจะได้แบบบวกแปดหรือว่าจะได้ ทางด้านของ เอฟ พี ที่น้อยกว่าหรือว่าได้บวกแปดหรือว่าไปเอาปีใหม่ๆหรือปีอะไรก็ได้ที่ได้ความเร็วเยอะกว่านี้มันไม่ได้เป็นตัวที่แย่แต่ว่ามันเป็นตัวที่ช้านะครับเออไปเล่น เอฟ เอ บวกแปดความเร็วมันก็ยังดีกว่านี้หน่อยอันนี้แบบบวกห้ามันหลุมไปหน่อยนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูตัวนี้ครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แต่ว่าเซฟลูกยิงไกลเนี่ยอ่อนกว่ายานซีริเซนอีกนะเออตัวนี้คือไม่ผ่านอย่างรุนแรงลูกดวลหนึ่งหนึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะเออก็ถ้าเกิดให้คะแนนภาพรวมทีมนี้นะ เต็มสิบผมให้ไว้ที่สักหกแล้วกันกองหน้าแม่งเล่นยากนะครับแต่ว่าข้อดีเลยคือกองหลังมันดี อ่ะผมผมให้อย่างนี้ตัวที่เอาไปเล่นแบบ stand ได้นะมีฟันไดตัวเดียวในทีมนี้นะครับที่เหลือเนี่ยมันต้องได้ boost ต้องได้ full team อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างซิมมงอ่ะดีทุกอย่างแต่ว่าด้วยความมึงเป็นตัวรุกไงไม่ไม่ยิงมันจ่ายก็ไม่ได้ดียิงก็ไม่ได้ดีนะครับเร็วคล่องเดียวนะที่เหลือไม่มีใครเลยนะมียานซีริเซนแต่ว่าไปใช้ปีอื่นได้อะไรเงี้ยเออหรือว่าจะเป็นดุมฟี่ผมว่า เอ ไอ เกมรับมันก็ยังไม่ได้สุดขนาดนั้นนะเออจังหวะเติมเกมไปเปิดบอลมันก็ไม่ได้แม่นเพราะว่ามันไม่ได้แบบแบ็คที่เปิดบอลดีอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบ็คที่แบบเติมเกมดีแล้วกันนะครับเติมเกมดีตะลุยได้อะไรเงี้ยมากกว่าเนาะเออมันมีสองคนอ่ะให้คนนี้ด้วยฮาร์ดแมนฮาร์ดแมนอีกตัวหนึ่งนะใครทำ full ฮอลแลนด์เบื่อฟานอันโฮแล้วอะไรเงี้ยตัวเนี้ยได้กับฟันไดที่ผมว่าแยกเล่นได้ที่เหลือคือไม่ได้เลยนะอาจจะต้องแบบรอบวกแปดหรือว่ารอวันที่สิบสองกรกฎาคมรอให้ stat up รอให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นเนาะโอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.